นี่คือมะเขาควายนั่นเองนะครับ ที่ อันนี้นี่น่าจะเป็น ไม้กินได้ครับเนาะอ๋อข้างในมันน่าจะเป็นแบบคล้ายๆถั่วครับเนาะ รสชาติคล้ายๆถั่ว ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับแวะมาชมดูตลาด ข้างทางนะครับผมที่ เป็นทางผ่านไปหมู่บ้านสปันนะครับ เป็นตลาดร้านค้าชุมชนเล็กๆครับของพี่น้องชาวลัวะครับของอำเภอบ่อเกลือนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับว่า เขามีอะไรขายบ้างนะครับผมไปลุยเลยครับ
นี่ก่อนกินขนมปังไส้
ครับผม
สตรอเบอรี่
เราไปดูเลยครับว่ามีอะไรขายกันบ้างครับ เป็นตลาด ริมทางผ่านไปอำเภอ ไม่ใช่อำเภอครับไปผ่านไปหมู่บ้านสปันนะครับผม ของพี่น้องชาวลัวะ จะเป็นของที่เขาหาได้ตามป่าหรือว่าที่เขาหาได้นะครับ
เอาไปแล้วก็ไม่กิน นุ่มอ่ะนุ่มอ่ะ
โอ้นี่หมักอะไรครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
มะกอ
มะกอนะครับผม มะกอ กินยังไงครับกินข้างในมันครับเนาะ เขาเรียกว่ามะกอนะครับผม ถุงกี่บาทครับ50 บาท อ๋อมีสีดำด้วยครับเนาะสีครับ ต่างกันอันนี้ก็มะกอ อันนี้อะไรครับ
มะโก
มะโกอ๋อครับมะโกนะครับ มะโกมะกอ ข้างในคล้ายๆกันไหมครับ อ๋อครับคล้ายๆเกาลักเหรอครับ คล้ายๆเกาลักนะครับ อันนี้มะกอแล้วครับเพื่อนๆสีขาวๆมะกอถ้าเป็นสีค้ำๆนี่เขาเรียกมะโกนะครับ โอเคครับมีเยอะแยะเลยครับของที่พี่น้องชาวลัวะนะครับบ้านหนองนานะครับเขาได้เอามาวางขายข้างทาง ทางไปหมู่บ้านสปันนะครับก็จะ อยู่ริมข้างทางเลยครับผม อันนี้อะไรครับผม
เขาควาย
เขาควาย อ๋อน่าจะ แช่อิ่มแล้วครับเนาะแช่อิ่มดองมาแล้วนะครับเขาควาย มีมะเขาควายด้วยนะครับผม นี่น่าจะเป็นมันเผือก แตงดอยก็มีนะครับเพื่อนๆนี่หอมมากๆเลยผมเคยกินแล้วจิ้มน้ำพริกโอ้กรอบหวานมัน กรอบอร่อย
อย่าไปแกะเล่นนะรู้ป่ะ
อันนี้ก็เป็นปลีนะครับหัวปลีปลีป่าครับโอ้ปลีป่า แกงครับ แกงใส่หมูใส่กระดูกหมู เป็นยาสมุนไพรด้วยนะครับ
เจาะเอาหลอดเจาะนี่
ไม้กินได้ครับหรือว่าจะฆ่านั่นเองครับ
อันนี้
อ๋ออันนี้จะฆ่าแก่และไอ้ตัวนี้นะครับ
อันนี้เป็นยาสมุนไพร
อ๋อนี่เป็นยาสมุนไพรเขาเรียกว่าอะไรครับ ถ้าเป็น
จะข้านแดง
จะข้านแดงอ๋อครับจะข้านแดงเอาไปดองเหล้า
ข้านแดง ดอง ใช่ดองเหล้าแล้วก็ต้มกิน
ต้มกิน อ๋อแก้อะไรบ้างครับ เป็น
ความดันเบาหวาน
ความดันเบาหวานอ๋อครับนี่แก้ความดันเบาหวานด้วยนะเพื่อนๆสุดยอดเลยครับ
นี่ใช้แกง
เอานี้ใช้แกงอ๋อ โอเคครับ
โอนเดี๋ยวคุณจะชอบ
ใช้แกงครับ
ใช้แกง
ครับผม โอ้เยอะแยะเลยครับผมใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับ เขาเรียกว่าตลาดข้างทางชุมชนของบ้านหนองน่านนะครับ ทางไปสปันนะครับผมทางไปหมู่บ้านสปัน เป็นของพี่น้องชาวลัวะครับเขาก็จะหาของมาขาย ข้างทางนะครับ นี่ก็เป็นแตงดอยนะครับ
ถูกจริงๆ
แตงดอย
จะชับจงพันหรอ
นี่ผักยังครับนี่
เขาเรียกว่าผักกูดงาจ้ะ
ผักกูดงออ๋อเปิดดูได้นะครับผักกูด
เปิดดูได้
อ๋อผักกูดงอ เดี๋ยวแม่ค้าจะเปิดให้ดูนะครับ อ๋อไปดูได้นะครับ อ๋อผักกูดงอครับ ว้าว อันนี้เอาไปทำยังไงกินครับ
ไปลวกไปใช้แกง
อ๋อไปลวกจิ้มน้ำพริก
อะไรก็ได้ ใช่ไปใช้แกงใช้
อ๋อ
แกงใช้เห็ดก็ได้หรือแกง
อ๋อครับไปลวกไปแกงอะไรอย่างเงี้ยโอเค
กินจะหนึบๆกรอบๆหน่อย
อ๋อรสชาติมันจะหนึบๆกรอบๆโอเคครับน่าสนครับ
แล้วก็
เขาเรียกว่าผักกูดงอใช่ไหมครับ
ใช่ผักกูดงอ
โอเคครับ ผักกูดงอครับเพื่อนๆโอเคครับ
ผักกูดงอบ แต่ก็อยู่ไร่อยู่สวนจ้ะ
อ๋อครับผักกูดอยู่ไร่อยู่สวน
แต่ อีกอย่างเขาประกูดอยู่ในน้ำเนาะ
ครับผมอ๋อก็จะมีสองอย่างเลยเพื่อนอันนี้ผักกูดอยู่บนดอย
สองอย่าง ใช่ ใช่จ้ะ
โอเคครับผักกูดอยู่บนดอยนะครับ แล้วก็จะมีผักกูดอีกแบบนึงครับที่อยู่ในน้ำนะครับ โอเคครับ
ไปแล้วเลย
นี่น่าจะเป็นใบ ขอดมดูครับเพื่อนๆอ๋อ ใบแมงลักนั่นเองครับ
อันนี้คือประชาเมืองเป็นผักกำก้อ
เรียก กอมก้ออ๋อแมงลัก
อันนี้คือผักขี้อ้น
อ๋ออันนี้ผักขี้อ้นคล้ายๆกันครับเนาะ
ใช่จ้ะเด็ดดมได้นะจ๊ะ
อ๋อ
เด็ดดู
ผักขี้อ้นนะครับ นี่คือผักขี้อ้น คล้ายๆใบแมงลักเนี่ยแต่รสและกลิ่นจะคนละอย่างกันเนาะ
แต่อันนี้ คนละอย่าง
คนละอย่างกันครับ
เด็ดดมได้จ้ะ
อันนี้กลิ่นคล้ายๆตะไคร้เนาะคล้ายๆคล้ายๆตะไคร้ นี่ครับใบเขาเรียกใบขี้อ้นนะครับ และนี่คือใบ
ใช่
ถ้าเป็นภาษากลางเรียกแมงลักภาษา พื้นบ้านก็ทางบ้านผมภาษาพื้นบ้านก็เป็นใบกอมก้อเนาะ ใส่ต้มปลาแล้วภาษาลวกเรียกว่าอะไรครับ
ใช่ ก็นั่นแหละ
อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันนะครับ
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันกอมก้อเหมือนกัน โอ้นี่ก็หัวปีปีปลานะครับ
ใช่ค่ะ
เยอะแยะมากๆเลยนะครับผมใครเพื่อนๆที่ผ่านมาทางจะไปเขาเรียกว่าหมู่บ้านสปันนะครับ ก็จะเป็นตลาดครับตลาดริมทางของพี่น้องชาวลัวะครับ ของอำเภอบ่อเกลือนะครับ เรียกว่าบ้านหนองน่านที่นี่ครับเนาะบ้านหนองน่านโอเคครับ อันนี้คือผักกูดริมน้ำนะครับ ที่ว่าเมื่อกี้นะครับ นี่คือผักกูดริมน้ำแต่นี่คือผักกูด
กูดงอ
ผักกูดงอนะครับ
พูดถึงเมื่อกี้
ผักกูดงอ ความแตกต่างนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือผักกูดบนดอย จะออกตามไร่นะครับเนาะ ตามไร่เขาเรียกว่าผักกูดงอนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือผักกูดที่ออกตามริมน้ำทั่วไปนะครับโอ้สดๆเลยนะเพื่อนๆ ว้าว สุดยอดเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ ผมไม่รู้จะซื้อหรือเปล่าเพราะว่า ผมจะรีบกลับแล้วครับ เข้าไปในเมืองแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าผมไม่ได้ทำกับข้าวนะครับ <laughs> ขออนุญาตมาถ่ายครับเนาะประเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อคนที่มาเที่ยวจะได้มาแวะ
มากค่ะ
ครับผม ครับผม
ไม่ชื่อไม่เป็นไรจ้ะ
ครับผม
ถามได้จ้ะ
ครับ เพราะผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในทำกับข้าวมาครับเพราะต้องเดินทางไกลนะครับ กลัวเอาไปแล้วมันนะกลัวมันเน่านะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องน้องใหม่นะครับ ช่องน้องแนจีฮูนะครับ คลิปยาวก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านหรือว่าการหาปลาการเขาเรียกว่าวิถีชีวิตครับเนาะตามชาวบ้านทุกชนบทนะครับแต่คลิปนี้ก็จะมาถ่ายให้ชมดูว่าวิถีชีวิตในการหาของมาขายนะครับ ผมตามเขาเรียกว่าตามบ้านนอกชนบทอะไรประมาณนี้ครับของก็จะประมาณนี้ครับเป็นของสดๆจากการที่ไปหาตามบริเวณป่าอะไรนี้ครับมาขายนะครับ ผม หรือว่าเขาที่ปลูกตามไร่ตามสวนของเขาเองนะครับ ของพี่น้องชาวลัวะครับ ของอำเภอบ่อเกลือนะครับจังหวัดน่านช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยครับผมตกปล่อยๆนะครับ บรรยากาศก็สุดยอดเลยครับ อากาศดีมากครับ เพื่อนๆคนไหนครับที่ได้ผ่านมาทางเส้นที่จะไปหมู่บ้านสปันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไปพักนะครับ ก็จะมีตลาดชุมชนบ้านหนองน่านนะครับนี่แวะมาเลือกชมมาเลือกซื้อกันได้เลยครับ มีของแปลกๆที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ผม คลิปนี้นะครับ ผมก็น่าจะจบไปแค่นี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมช่องน้องใหม่ครับแนจีฮูครับผม สวัสดีครับ